สำหรับข่าวแรกนะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรครับที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานป่าไม้จังหวัดกำแพงเพชรตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับนายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมจัดระเบียบสายสื่อสารตามโครงการจิตอาสาพระราชทานโดยมีรองผอ.รมน.จังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเลยรวมไปถึงผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกำแพงเพชร ก็มาร่วมกันนะครับทำกิจกรรมกันในครั้งนี้แล้วก็ยังมีประชาชนด้วยนะครับที่เป็นจิตอาสาและสมาชิกจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมในกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ
ค่ะส่วนที่จังหวัดลพบุรีนะคะที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลพบุรีค่ะและคณะทำงานอำนวยการศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมในจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 6/2567 ค่ะโดยมีคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยที่ประชุมนะคะได้รับทราบถึงนโยบายและข้อสั่งการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพร้อมทั้งการรายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมถึงการดำเนินงานโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูทางสังคมจังหวัดในพื้นที่ทั้ง 11 อำเภอค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราก็จะได้เห็นหลากหลายกิจกรรมนะครับที่เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเราเองในฐานะปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับก็ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับและอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามทางด้านของดร.พิญโยนิโรธนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็นายสัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับจังหวัดนครสวรรค์ก็เปิดการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพเก็บคะแนนสะสมนะครับในฐานะของประธานชมรมกีฬาสนุกเกอร์จังหวัดนครสวรรค์เองเพื่อที่จะเป็นการพัฒนากีฬาสนุกเกอร์ไปสู่ความเป็นเลิศและก็เป็นการสร้างแรงจูงใจให้แก่เด็กและเยาวชนได้หันมาสนใจในการเล่นกีฬาสนุกเกอร์สร้างรากฐานทางการกีฬาให้กับท้องถิ่นนะครับได้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องกับการจัดการแข่งขันดิวิชั่น
ค่ะ
1 เป็นดิวิชั่น 1 รายการที่ 5 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 มิถุนายน 2567 นี้นะครับ
ค่ะ